สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่นำเสนอรถยนต์หรูหราและน่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งในรถสปอร์ตที่เป็นไอคอนตลอดกาล นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Toyota Supra รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันและความเร้าใจในแบบฉบับของ Supra อย่างครบถ้วน และแน่นอนว่าเราจะพาคุณเจาะลึกในทุกมุมมองของภายนอก ดีไซน์สมรรถนะประวัติและฟีเจอร์เด่นของรุ่นนี้แบบละเอียด เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Toyota Supra ยังคงความเป็นสปอร์ตคูเป้ สอง ประตูในสไตล์ จี อาร์ ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้านหน้ารถมากับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ล้อมด้วยช่องรับอากาศที่มีดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมความดุดันและลดแรงต้านอากาศ ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวแหลมพร้อมไฟ daylight แนวใหม่ ทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีลอนนูนเพื่อสื่อถึงพลังของเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรง บ่งบอกถึงความแรงตั้งแต่แรกเห็น ด้านข้างของ Supra สองพันยี่สิบห้า มีการปรับเส้นสายตัวถังให้มีความพลิ้วไหวมากขึ้น พร้อมกับชายประตูที่ยกขึ้นรับกับแนวหลังคา เส้นสายเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ ทำให้ตัวรถเกาะถนนได้ดีที่ความเร็วสูง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตอย่างแท้จริง ด้านหลังมาพร้อมกับสปอยเลอร์ท้ายแบบ built-in ที่ช่วยเพิ่มแรงกดด้านหลังของรถ ช่วยให้รถนิ่งยิ่งขึ้นเมื่อใช้ความเร็ว เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Toyota Supra สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หก สูบแถวเรียงให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ปรับความแข็งอ่อนได้อัตโนมัติตามสภาพถนนและการขับขี่ ช่วยให้ทั้งความนุ่มนวลและความสปอร์ตอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว ย้อนกลับไปในประวัติ Toyota Supra ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นรถที่สร้างชื่อเสียงในโลกมอเตอร์สปอร์ตและวัฒนธรรมรถยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะในยุค เก้าสิบ เอส กับรุ่น เอ แปดสิบ ที่กลายเป็นตำนานในวงการ เจ ดี เอ็ม การกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงเป็นการสืบสานตำนาน Supra ในยุคใหม่อย่างสมศักดิ์ศรี สำหรับฟีเจอร์ภายนอกที่น่าสนใจ Supra รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ระบบเปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัติ และกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว นอกจากนี้ยังมีชุดแต่ง จี อาร์ Aerodynamic Package ที่เพิ่มความสปอร์ตและช่วยเพิ่มแรงกดตามหลักอากาศพลศาสตร์ จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวภายนอกของ Toyota Supra สองพันยี่สิบห้า สุดยอดรถสปอร์ตในตำนานที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่เร้าใจและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ทำให้ Supra ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนรักความเร็ว หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car เพื่อรับชมรถหรูรุ่นต่อไปก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ